ยายเป้าคือบัวพ้นน้ำ อานนท์นำพาคือแสงสว่าง แพนกวินน้องรุ้งไม้ไม้ พร้อมสหายและพ้องเพื่อน พวกเขาช่วยกันทีบกันลา ให้พระสุธาได้มีแสงสว่าง ไม่มืดมิดและอับจนหนทาง ให้แสงสว่างส่องทั่วแดนกาลา เมื่อแสงอาทิตย์สาดแล้ว ทุกชีวิตนั้นย่อมเกิดใหม่ มีพืชพันธุ์และดอกไม้มากมาย ที่เติบใหญ่ท่ามกลางแสงตะวัน เมื่อแสงอาทิตย์สาดแล้ว ทุกชีวิตนั้นย่อมเกิดใหม่ มีพืชพันธุ์และดอกไม้มากมาย ที่เติบใหญ่ท่ามกลางแสงตะวัน ลันลาลันลาลันลา อานนท์อานนท์นำพา ลันลาลันลาลันลา อานนท์อานนท์นำพา